สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันในรายการ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ค่ะ
นะ ในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ในรายการโอสิริกรของเราในรอบนี้ นะก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิมนะ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเรานะ
เดี๋ยวทำหน้าเฟซโอด้วยนะ ได้เป็น6รายการ
เยอะเกินนะเนี่ย
ไม่เยอะเกินเราจะได้มีคนดูเยอะๆไง วันนี้ไม่ค่อยปักหมุดเลยนะ
เขาปักแล้วไง
ทุกครั้งเลยเหรอ
ปักทุกครั้งปักเอง
ไม่หมายถึงโอ้ไม่ได้ไปพิมพ์ให้
งั้นก็ไปพิมพ์สิตอนนี้
ในคอมอ่ะ ไม่ท็อปก็พิมพ์ท็อปทำได้อ่ะท็อปก็ทำ โอ้หมุนไปหมุนมาโอ้ปวดท้องอ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะจะบอกว่ามีคอร์สออนไลน์มาประชาสัมพันธ์นะคะ2วิชาก็คือ เป็น วิชาที่ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์จะออกใบเกียรติบัตรรับรองให้ด้วยนะคะ ก็จะมี1ก็คือคอร์สออนไลน์คอร์สโง่เฮงออนไลน์สอนโดยอาจารย์ภาวินีสุขพรนะคะครูใหญ่แห่งโรงเรียนโลกโหราศาสตร์โฮโรเวอร์ค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิชาที่แบบ ได้มาตรฐานมากเพราะอาจารย์ภาวินีนี่สอนเก่งมากและสอนมาเยอะมากแล้วด้วยนะคะ ใครสนใจก็มาติดต่อลงชื่อที่อาจารย์โอ้เลยนะคะเพราะว่าจะสอนกันวันที่2สิงหานี้แล้วนะคะ 2563 นะคะวันที่2สิงหาจะเป็นวันที่สอนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นนะคุณต้องมาลงชื่อที่อาจารย์โอ้ก่อนนะคะแล้วอาจารย์จะส่งชื่อไปนะเพราะว่าคนที่ลงชื่ออาจารย์โอจะเป็นคนที่ได้รับใบเกียรติบัตรจากชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะถ้าเกิดเรียนจบนะคะ รายละเอียดติดต่อได้นะคะสอบถามได้ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือคอร์ส ไพ่ยิปซีออนไลน์นะคะสอนโดยอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะในแชทวิดีโอคอลแบบนี้นะคะสอนกัน6วันวันละ2ชั่วโมงทั้งหมด12ชั่วโมงนะคะแต่ว่ามียืดหยุ่นได้เพราะว่า บางคนอาจจะรับได้น้อยได้มากแล้วแต่นะคะลูกศิษย์แต่ละคนนะไม่เหมือนกัน ก็จะสอนจนกว่าจะเป็นแล้วกันนะคะแล้วก็ทดสอบผ่านแล้วมีใบเกียรติบัตรออกให้ด้วยนะคะ
อ่ะมาครับ
สามารถรับรองได้นะคะอ่ะไม่มีใครขึ้นมาเลยเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ ทำไมไม่ขึ้น ยิปซีโอสิริกรใครเข้ามาแล้วแชร์แล้วค่ะออมเดี๋ยวรออาจารย์ท็อปก่อน
เอาเลยอ่านไปเลย
แชร์แล้วค่ะออมจะไปสัมภาษณ์งานใหม่ที่ธนาคาร UOB เขาจะรับเราทำงานไหมคะจะได้ทำงานที่นี่ไหม
มีโอกาส
มีโอกาสค่ะ
กดแชร์ออกไป
กดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามละคนละหนึ่งข้อนะคะ
เข้ามาครับ
จะให้ดีควรมี ID Line ด้วย ทำไมแก้มยุ้ยจังเลยมีคนบอกว่าอาจารย์มันโอ้หน้าเหมือนกุมารองค์นี้แหละ
จานโอเอาเลย
เดี๋ยวเอามาให้ดู
จานโอนี่เขาเป็นนักพากย์เสียงนะครับ
ไม่ใช่อาจารย์ท็อปเนี่ยนะคะบอกว่า
จานโอ
เนี่ย แก้มยุ้ยเหมือนกันเลยนะคะ
แชร์แล้วชื่ออะไรนะชื่อโจเหรอ
แชร์แล้วค่ะชื่อโจ้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วค่ะ
ไม่ดูครับนะข้ามไปเลยครับ
ที่นับถือท่านมีอะไรจะบอกไหมครับ
ไม่ดูครับผมไม่ดูมั่วครับนะ คือ
คือจะบอกว่าของจริงเขาไม่เอามาดูเล่น
เขาไม่ดูส่งเดชครับนะเพราะว่า
ถ้าเกิดจะดูอาจารย์ท็อปนะต้องมีค่าครูเท่านั้นนะคะถึงจะดูให้นะคะ
คือใครๆเขาก็ตอบได้คือเขาตอบส่งๆอ่ะแต่ถ้าจะเอาแบบจริงๆจังๆก็เหมือนกับคุณอ่ะคุณเวลาคุณหิวข้าวอ่ะคุณจ่ายเงินซื้อข้าวคุณได้กินข้าวจริงแต่ถ้าคุณแบบว่า
ชิม
คุณหิวข้าวแล้วคุณไอ้นี่คุณไปถามเขาบอกว่าอร่อยไหม
เออ
แล้วคุณก็เดินไปก็จบละผมคงไม่ตอบอะไร
ก็เหมือนกับว่าเจ้าอื่นอาจจะแบบแค่ชิมแต่ของเรานี่กินเอาอิ่มเลยคุณต้องซื้อนะ
อ่ะ แชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะอิงค่ะความรักโสดค่ะ
คือคุณต้อง
คุณ ผู้หญิงคนนี้แบบ
ลดอ่ะลดทิฐิ
คือจะมีแฟนก็คือว่าจีบเอาเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายมาจีบนะแล้วเราไม่ชอบยังไงเราก็ไม่ชอบอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดชอบใครคุณจีบเลยอ่ะอย่างนั้นนะคะ เป็นอย่างนั้นนะจะเป็นอย่างนั้นควีนถือดาบนะคะ
ผมไม่ดูนะครับไม่มีแชร์
เรื่องลูกผู้หญิงเรื่องผู้ชาย
ไม่ดูครับ
ลูกผู้หญิงลูกผู้ชายก็ไม่ดูนะคะ
ไม่ดู
อะไรเราจะไม่ดูเรื่องอะไรบ้างอาจารย์ท็อป
ไพ่พลังจิต
ท้อง เรื่องท้องไหมเพศลูกนะคะเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะคุณแชร์แล้วถามมาใหม่ได้นะคะคุณอะไร
คือผมจะบอกว่าผมจะเล่า
คุณโจ้ค่ะคุณโจ้ถามใหม่ได้นะคะ
อารมณ์ คือผมจะเล่าเรื่องอารมณ์จริงๆเลยนะ ประสบการณ์ของผมว่าเวลาผมดูพลังจิตผมปวดลูกตามากผมพูดตรงๆเลยนะคือถ้าไม่มีการบูชาครูผมอะผมมาปวดลูกตาถามว่าทำไมปวดลูกตาคุณรู้ไหมว่าเหมือนกับคุณเดินไปริมถนนอะคุณครับคุณครับคุณดูให้ผมหน่อยว่าข้างในผมมีอะไรนะหรือคุณครับคุณครับคุณดูให้หน่อยซิว่าคุณไม่ต้องเอามากหรอกคุณเดินไปร้านขายข้าวแล้วคุณสะกิดเขาแล้วคุณบอกว่าเนี่ยคุณครับคุณครับ คุณดูให้ผมหน่อยดิว่าข้างในผมมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อาจารย์ท็อปพยายามจะสื่ออะไรถ้าอาจารย์ท็อปพูดหลายครั้งแล้วแต่โอ้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ไพ่ ที่ผมใช้ผมต้องใช้เฉพาะไพ่พลังจิตในการตรวจดูไม่ใช่ดูแบบส่งเดชเฮ้ยตอบไปได้บอกว่าเอ้ยเธอมีอะไรมีกุมารจบข่าวเธอมีอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จบข่าวอะไรเงี้ยทำนองเหมือนกับว่าตอบแบบไม่ได้เต็มใจตอบอย่างเงี้ยอืม
คือจะบอกว่าในรายการไลฟ์สดเนี่ยค่ะเขาเป็นรายการแบบดูเอามันเอาบันเทิงไม่งั้นไม่จัดรายการแล้วดูแบบลุ้นๆแบบเฮ้ยเดี๋ยวถึงคิวแล้วละเดี๋ยวอาจารย์จะตอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะดูเอาแบบจริงจัง
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังไงอาจารย์ท็อปแบบเอาของแท้เลยนะแบบว่า ผ่านพลังจิตแบบตาทิพย์จักขุจริงๆอ่ะต้องแบบมีค่าครูให้อาจารย์ท็อปนะคะ
คือมันปวดลูกตาถ้าเวลาดูเสร็จแล้วอ่ะผมพูดเลยไม่
มาแล้วค่ะหวานค่ะแฟนจะถูกหวยไหมคะไม่มีแชร์
ไม่มีผู้แชร์
คุณแชร์ก่อนนะคะครับขอโทษและขอบคุณด้วยครับคุณ อะไรนะคุณโจ้ถามมาใหม่ได้นะคะถามคำถามอื่นเพราะคุณโจ้แชร์แล้วนะคะ อืม
อืม อ่ะมากดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ ผมจะไม่ตอบในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติและจะไม่ตอบในเรื่องเพศของเด็กจะไม่ตอบว่าผู้หญิงคนนั้นจะเลิกกับสามีเขาจะเลิกกับเมียเขาแล้วมาอยู่กับหนูไหมผมจะไม่ตอบเรื่องอะไรที่มันหนึ่งผิดศีลธรรมสองที่ใช้พลังจิตสูงๆเพราะว่ามันปวดลูกตาจริงๆเวลาดูเพราะว่าถ้าคนไม่มาตกอยู่ในสถานะผมไม่รู้หรอกเขาก็จะพูดว่าเอ้ยมันถามง่ายตอบง่ายไพ่อะไรชักอะไรออกมาก็ได้อย่างเงี้ย
ผิดศีลธรรม
เรื่องจริงผมอะไม่ใช่อะไรผมจะสื่อให้ฟังว่าถ้าคุณอะวันหนึ่งถ้าคุณเป็นแบบผมอะคุณจะรู้เลยว่ามันปวดลูกตาจริงๆเวลาดูนะ ยิ่งไปดูกรรมของชาวบ้านเขาอะผมบอกให้ผลยิ่งเห็นไวอาจารย์โอเจอกับตัวมาแล้วนะ
พรแฟนคนชื่อนุเขายังรักเราไหมคะ
ก็คุยกันได้แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้ถ้าคุณคิดจะคุยกันนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณมีเรื่องอะไรที่โกรธกันนะมันจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ
นะ อ่ะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะ คือผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
ตาในหรือตาที่สามของเทพเนี่ย หรือ
ของเทพเหรอ
ตาของเทพที่เป็นครูบาอาจารย์เราอะหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ทุกสายญาณอะ เวลาเขาจะดูเอาจริงๆเลยนะเอาเนื้อผ้าจริงๆนะ
อืม
เวลาเขาจะดูอะไรเนี่ย ถ้าผมไม่ขึ้นบูชาครูอะผมจะปวดลูกตาผมพูดจริงนะ
แล้วยังไงอีกถ้าเกิดว่าจะดูแบบว่าให้สื่อให้ได้นี่ต้องอย่างดีเลยทำไงคะ
ต้องบูชาครูถ้าไม่บูชาครูผมขึ้นไม่ได้เพราะว่าผมไม่เก่งถึงขั้นแบบว่าเกินเทพนะ ถามว่าเวลาเราอ่ะจะเข้าไปหาเทพหรือจะไปหาผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องเคารพนอบน้อมก้มหัวกราบท่านเข้าไปใช่ไหม แล้วท่านน่ะถึงจะช่วยเราท่านถึงจะเมตตาเราไม่ใช่แบบมาถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทพประจำตัวเราเป็นใครวะ นี่ถ้ามีคนถามแบบนี้
ไม่ที่อาจารย์ท็อปพยายามจะสื่อคือเหมือนประมาณว่าอาจารย์ท็อปเนี่ยไม่เก่งเกินเทพอาจารย์ท็อปกำลังจะหมายความว่าทุกครั้งที่อาจารย์ท็อปดูดวงใช้พลังจิต
ต้องมีครู
ดูตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยอาจารย์ท็อปต้องอิงในเรื่องของ
บูชาครูบาอาจารย์
พ ลังของเทพที่ส่งมาให้อาจารย์ท็อปใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าบอกว่าอาจารย์ท็อปจะบอกว่าลำพังตัวท็อปเองอ่ะไม่มีอะไรหรอกไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์ท็อปดูได้เพราะว่าบารมีของท่านท้าวมหาพรหมที่เป็นองค์พ่อของอาจารย์ท็อปค่ะใช่ไหมคะอาจารย์ท็อป นั่นแหละต้องพูดให้ชัดเจนนะ
มันใช่ไงแล้วเหมือนกับพวกคุณน่ะถ้าวันหนึ่งคุณจับไพ่แบบผมแล้วมีคนมาถามคุณว่า เฮ้ยเฮ้ยมีคนเข้ามาถามคุณเลยนะสะกิดคุณว่าเฮ้ยดูเทพให้หน่อยเดี๋ยวเรามีเทพอะไร
เหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดว่าเทพเขาจะช่วยไหมเออ
<sighs>
อ่ะนี่ผมพูดตามหลักความจริงนะไม่ได้เอาอะไรมาอิงเลยนะคืออิงความจริงว่า อย่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีการบวงสรวงมีการกล่าวมีการจุดธูปขอบอกกล่าวครูบาอาจารย์ไม่ใช่แบบว่าถามอะไรเงี้ยเข้าไปสะกิดคุณไปสะกิดรูปปั้นให้รูปปั้นตอบไม่มีใครเขาตอบกันเพราะว่าเขาไม่ตอบเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ให้ความเคารพเขานะ
เนี่ย
นะ
ดูตรงนั้นนะไม่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเลยแต่ดูตรงนี้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นแล้วมีคำว่าผู้แชร์ไม่ขึ้นเหมือนกัน
อ่ะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับอาจารย์โอว่าไง
ตรงนั้นมี แล้วตอนนี้คนชื่อนุกเขายังรักเราไหมดู อ๋อมีผู้แชร์แล้วตอบไปยังตอบไปแล้วใช่ไหมอืม
ตอบไปแล้วอ่ะ